แผนแห่ เรือกระบวนต้น
ตอนนี้เรืออัญเชิญพระราชทานกำลังมานะคะ
แพรว
กำลังจะเข้าเทียบท่า
เพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดชาย กิ่งแก้ว เพลงพันราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง ระมุก มุกสี ด้าน เพียงพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัตถชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จากสาคร
ค่ะ โดยผู้เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานทางน้ำนะคะประเภทเรือยาวขนาดใหญ่ไม่เกิน55ฝีพายนะคะท่านบุญเรืองสอนชัยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล ประเภทเรือยาวขนาดกลางไม่เกิน40ฝีพายนะคะท่านประยูรมณีเนตรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล ประเภทเรือยาวขนาดเล็กไม่เกิน30ฝีพายท่านทวี สุโพธรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะขบวนเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานทางน้ำก็ได้เทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลค่ะท่านอุทิศประดิษฐ์ศิลป์ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลท่านคูณภาคำสุขและผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านหนองกินเพลท่านสมพงษ์สังฆเทศนะคะพร้อมด้วยผู้มีเกียรติทุกท่านได้รอให้การต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ ท่านที่สองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลท่านคูณทาคำสุข เป็นผู้เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทเรือยาวขนาดกลางไม่เกิน 40 ฝีพายขอเรียนเชิญค่ะ และผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านหนองกินเพลท่านสมพงษ์สังฆเพศเป็นผู้เชิญ
สูงหลาย
หัวหน้า ลงมาแล้วลงไปเลย